ครับผมวันนี้เพจของเล่นช่างก็จะมานำเสนอ สินค้าตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ทนกำลังไฟที่ สามร้อย วัตต์นะครับ การต่อใช้งานก็ต้องแกะ ถอดน็อตสกรูสองตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ผมถอดแล้ว เราจะแกะดูด้านใน นะครับ นะครับ การต่อใช้งาน สายก็จะมีมาสีน้ำตาลก็เป็น L นะครับ ลายอันสีน้ำเงินก็จะเป็นนิวตัน สีแดงก็คือโหลดนะครับ การต่อใช้งานอันนี้ไฟเข้านะครับ ไฟเข้า ลายกับนิวตันเส้นนี้โหลดก็ อันนี้ก็จะเป็น ลาย อันนี้ก็จะเป็น นิวตันก็ใช้ร่วมกับ สายนิวตันเส้นกลางเลยครับ ใส่ร่วมกันได้เลย แล้วก็จะปิด ฝานะครับ แค่นี้นะครับ ต่อง่ายๆ ไม่เกิน สามร้อย วัตต์นะครับ ถ้าใครจะใช้โหลด หนักๆกว่านี้ก็แนะนำให้ต่อผ่าน แมกเนติก หรือพวก Solid State ก็ได้นะครับ รีเลย์ อ่า ส่วน อันนี้ผมจะต่อเข้ากับโหลดนะครับ โหลดก็คือเป็นหลอดไฟ สเปคนะครับผม อันนี้ ก็บอกว่าทำงาน ตั้งแต่ แปด วิ สูงสุดก็คือ สอง นาทีนะครับ สามารถปรับได้ก็คือปุ่มนี้นะครับ ถาม แสงสว่างจะทำเลือกทำงานให้ ในตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะปรับมาตรงรูป แสงสว่างนะครับ ฝั่งขวาหมุนมาสุดเลยนะครับ ก็คือทำงานตอนที่มันมีแสง ถ้ากลางคืนก็หมุนกลับให้เป็นรูปพระจันทร์นะครับผม รูป จะมีรูปดวงอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่ อันนี้ต่อเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะครับผม ครับ อันนี้ผมตัดปรับที่ต่ำสุดนะครับ ก็คือ แปด วิ ก็จะมีความผิดพลาดอยู่นิดหน่อยนะครับ ประมาณ เก้า วิถึง สิบ วิ ก็จะตัดการทำงานนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์นี้ สามารถตรวจจับ กว้างนะครับ ระยะ กว้างที่ตรวจจับก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม ระยะการ อุปกรณ์ทำงานที่อุณหภูมิลบสิบ ถึงสี่สิบองศานะครับผม ลบสิบองศาถึงสี่สิบองศา การติดตั้งตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เมตรจนถึง สองจุดห้า เมตรนะครับ ความสูง ความชื้น ที่ เก้าสิบสาม นะครับ การทำงาน ทนความชื้นได้ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุปกรณ์กินไฟ อุปกรณ์กินไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า วัตต์นะครับผม อันนี้ผมตั้งที่เร็วสุด ก็คือประมาณ แปดถึงเก้า วินะครับผม ตั้งได้นานที่สุดก็คือ สอง นาทีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม